เราจะผัดจนกว่า กลิ่นหอมของใบกะเพราออกก่อนนะตอนนี้ผัดให้แห้งก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำผัดกะเพราหน่อไม้ใส่เครื่องในไก่ค่ะ กับเคล็ดลับความหอมและความอร่อย เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ หน่อไม้นะให้เพื่อนค่ะ ล้างทำความสะอาดและนำไปต้มอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากต้มจนเดือดครึ่งชั่วโมง ให้นำมาล้างและทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะ และพักให้สะเด็ดน้ำตับนะอุ๋ยก็จะหั่นค่ะ นี่นะ หั่นเสร็จแล้วเราจะแช่ค่ะ เราสามารถผสมแป้งมันนะละลายน้ำแล้วนำตับแช่เลยค่ะ มันจะช่วยดับคาวนะ หรือใครมีนมสามารถนำมาแช่ได้เลยค่ะ มันจะช่วยลดการคาวของตับนะ นี่เลยค่ะอุ๋ยก็จะแช่ไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะ แล้วเดี๋ยวเราก็นำไปล้างทำความสะอาดค่ะ นี่ค่ะ หลังจากล้างแล้วเราก็พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ กระเพราค่ะ เราจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกให้นำมาหั่นค่ะ ซอยเล็กๆเลยนะ ส่วนที่สองเราใส่ทั้งใบค่ะ เวลาเลือกกะเพราให้เลือกเป็นใบเล็กค่ะ มันจะหอมกว่ากะเพราใบใหญ่นะ นี่ค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องค่ะ เครื่องพริกของเราค่ะ ก็จะมีพริก พริกชี้ฟ้าเหลือง พริกแดงจินดา กระเทียม พริกขี้หนู รากผักชี แล้วก็พริกไทยค่ะ ให้นำเครื่องทุกอย่างไปตำหรือปั่นได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของน้ำล้างเนาะ ล้างครก ตั้งน้ำค่ะ ให้เดือดเลยนะ แล้วเราใส่ตับลงไปลวกเลยค่ะ เมื่อสุกแล้วนะ ให้เราช้อนขึ้นเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนค่ะ ให้ใส่พริกลงไปเลย ให้ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้นะลงไปเลยค่ะ เมื่อเราผัดจนพริกของเราหอมนะ ให้ใส่หน่อไม้ลงไปเลย และตามด้วยเครื่องในค่ะ ใส่ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำปลาค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เล็กน้อย เมื่อเราปรุงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วให้เราผัดเลยค่ะ เคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วให้เราใส่ใบกระเพรา ที่เราหั่นนะ ที่เราซอยเล็กๆค่ะ ลงไปเลยค่ะ ชิมรสเลยค่ะ ขาดเค็มนะอุ๋ยก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็เติมซอสหอยนางรมอุ๋ยใส่แค่สามอย่างเองนะ เราไม่ได้ปรุงอะไรเยอะเลยค่ะ แต่น้ำตาลทรายเราใส่เพื่อตัดรสเพื่อให้เขากลมกล่อมนะ เราจะผัดจนกว่า กลิ่นหอมของใบกะเพราออกก่อนนะ ตอนนี้ผัดให้แห้งก่อนเลยค่ะ มันจะทำให้เมนูของเราหอมนะ นี่ค่ะ เมื่อรสชาติแล้วถูกใจแล้ว ให้เราใส่น้ำค่ะ น้ำล้างครก น้ำล้างเครื่องปั่น แล้วแต่เลยค่ะ และตามด้วยใบกะเพราค่ะ สุดท้ายเลยนะ ใบกะเพราที่เป็นใบค่ะ แต่นี่เป็นใบเล็กนะ แล้วเราก็ผัดเลยค่ะ จนกว่ากะเพราของเราสุก เราจะไม่ผัดนานนะ นี่เลย สุกแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับเมนูผัดกระเพราหน่อไม้เครื่องในไก่ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ